พี่
สรุปเรื่องเราสองคนว่าไง
ไม่ว่าไงทั้งนั้นแหละไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงเปล่า
แล้วทำให้เกิดขึ้นจริงทำไมมึงทำตัวไม่ปกติ
พี่ไม่ปกติมากกว่าผมอีกนะ
ถามจริงเหอะ มึงคิดว่าเราสองคนมีอะไรกันปะ
ไม่หรอกมั้ง
นี่ แล้วนี่คืออะไร
คืออะไรพี่
วัสลีนไง กูเจอตกอยู่ที่ปลายเตียงเมื่อเช้า
โอ้ยไม่ใช่ของผม
ก็ไม่ใช่ของกูเหมือนกัน
มันก็ของใครสักคนแหละไม่พี่ก็ผมอะ
มึงเมาแล้วลืมหรือเปล่า
หรือว่า มันจะเกิดขึ้นจริงๆวะพี่
โอ้ยหรือว่า เราสองคนจะมีอะไรกันจริงๆวะ
มึงว่าไงนะ
เฮ้ย
ไอ้นี่มึงสองคนมีอะไรกันเหรอ
จะเสียงดังดิพี่ ลุงเดี๋ยวโมได้